สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวแผ่น ซี ดี อัลบั้มนะครับ ja zoo ฮิเดะอัลบั้มนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้จะเป็นอัลบั้ม ja zoo ฮิเดะนะครับจะเห็นว่าแพ็กเกจทำมาดูดีมากเลยนะครับนี่ด้านหลังนะครับโอเคอันนี้จะออกแบบเหมือนเป็นกรงล้อมฮิเดะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราถอดออกมานะครับจะเป็นลักษณะถอดแบบนี้ นี่นะครับมาดูปลอกกันก่อนนะครับนี่สำหรับปลอกใส่นะครับปลอกสวมเนี่ยก็จะมีสกรีนรายละเอียดต่างๆนะครับเป็นรูปกรงแล้วก็ตรงสันก็มีนะครับรายละเอียดชื่ออัลบั้มนะครับ อ่านี่ด้านหลังครับก็จะมีบาร์โค้ดด้วยครับ นี่ครับด้านข้างนะครับอ่าโอเคอันนี้ปลอกนะครับแล้วก็มาดูแพ็กเกจอัลบั้มกันนะฮะโอเคเราเปิดกันมาเลยนะครับเราจะเปิดจากอย่างนี้นี่นะครับเปิดพลิกมานะฮะอ่าสวยงามทีเดียวครับนี่ครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปนะครับนี่เป็นใบ นี่ฮะเป็นรูปอย่างนี้นะครับวงมามีรูตรงกลางครับคล้ายๆกับเป็นซีดีครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นใสนะครับเราไม่สามารถทะลุได้นะครับ อ่าด้านหลังนะครับนี่ทำออกมาดูดีครับ เหมาะแก่การสะสมนะฮะอันนี้จะเป็นแผ่นซีดีนะครับมาดูแพ็กเกจตรงนี้ก่อน นี่ นะครับนี่มีตรงนี้ด้วยรูปฮิเดะนะฮะข้างหลังเป็นปฏิทินนะครับปฏิทินปีหนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับอ่าแล้วก็เขียนว่า New Album ja zoo นะครับ อ่า on sale นะครับอันนี้ก็ใบต่างๆที่แนบมานะครับประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นสมุดนะครับ นี่ก็จะมีรูปแล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดเพลงนะครับในอัลบั้มนี้มีสิบเพลงนะครับอัลบั้ม ja zoo อ่าดูแต่ละหน้านะครับก็จะมีเนื้อเพลงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับนี่แล้วก็จะแทรกด้วยรูปของฮิเดะนะครับนี่ โอเคทำออกมาสวยมากๆครับอันนี้หน้ากลางแล้วครับ อ่า แล้วก็ยังเป็นเนื้อเพลงครบนะครับแล้วก็มีรูปฮิเดะแซมด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับนี่นะครับมาดูกันที่ตัวแผ่นซีดีครับ อ่าหยิบออกมาดู อ่าสกรีนออกมาหน้าแผ่นก็สวยงามมากนะครับนี่เป็นรูปฮิเดะนะครับ อ่า นะฮะประมาณนี้ครับนี่อันนี้ถาดใส่ซีดีนะครับส่วนตรงนี้นะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเป็นขอบนะครับขอบล้อมรอบรูปฮิเดะด้วยนะครับเหมือนเขาจะ die-cut มาประมาณหนึ่งนะครับ ก็สวยงามครับทั้งหมดก็โอเคเลยครับสำหรับอัลบั้มของฮิเดะอัลบั้มนี้นะครับตำนานมือกีตาร์นะครับ โอเคประมาณนี้ครับ